Sorry ass DJ.
วันนี้ก็มาชวนเพื่อนๆนะทำเหล้าบ๊วยกัน ด้วยราคาที่แบบไม่แพงมากตอนนี้บ๊วยกำลังออกเดี๋ยวเรามาเตรียมของเนาะแล้วดูว่าต้องทำอะไรบ้าง ก็ง่ายๆเลยใช้พื้นที่เล็กๆเนี่ยในห้องครัวของเราเดี๋ยวดูไปด้วยกัน ขั้นตอนแรกเราก็จะมีบ๊วยอย่างนี้ล้างให้สะอาดผึ่งให้แห้งก่อนนะ1วัน แล้วเราก็มาเลือกบ๊วยที่แบบเอาจุกตรงนี้ออก เอาออกเนี้ยง่ายๆ พอออกเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้ เราก็ดูแบบไม่ให้มีริ้วรอยมากก็เอาส้อมจิ้ม จิ้มลงไปอย่างเงี้ย สาเหตุที่ต้องจิ้มเพราะว่าเวลาเราไปดองเนี่ยมันก็จะได้ ออกรสออกชาติมากขึ้น เราก็จะใช้เวลาในการจิ้มไประยะหนึ่ง ที่เราเตรียมไว้เนี่ยก็คือเราซื้อบ๊วยมาจากเกษตรกรโครงการหลวงนะแล้วก็เตรียมโหลไว้สำหรับ หมักโหลเราก็จะมีหลายแบบ แต่ละสูตรก็จะแตกต่างกันเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู โหลแบบนี้โหลแบบนี้โหลแบบนี้ จะใส่บ๊วยที่แตกต่างกันอันนี้จะใส่บ๊วย1โล1โลอันนี้ใส่บ๊วยแค่ครึ่งโล เราค่อยๆเอาบ๊วยที่ เจาะเรียบร้อยแล้วเนี่ย ใส่ลงไป หลังจากนั้นเราก็ใช้เหล้าโซจูนะ เทลงไป หลังจากนั้น ก็ปิดฝา และนี่คือ เสบียงของเรา